พระอริยสงฆ์รูปที่ 6 หลวงปู่ชอบฐานสโม วัดป่าสัมมานุสรณ์บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย พระเดชพระคุณ หลวงปู่ชอบฐานสโม พระอริยเจ้าผู้ทรงอภิญญาญาณ คือผู้ทรงความรู้ยิ่งในทางพระพุทธศาสนา มีคุณสมบัติพิเศษ 6 ประการคือ 1. แสดงฤทธิ์ได้ 2. หูทิพย์ 3. รู้จักกำหนดใจผู้อื่น 4. ระลึกชาติได้ 5. ตาทิพย์ 6. รู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป ท่านได้พบท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ที่เสนาสนะป่าบ้านสามผง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ท่านพระอาจารย์มั่นได้ให้โอวาทสั้นๆว่า ธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้าท่านทรงแสดงเอาไว้นั้น มันอยู่ที่ใจเรา ถ้าอยากรู้อยากเห็นธรรมเหล่านั้น ก็ให้ค้นหาเอาที่ใจ ท่านมีนิสัยชอบโดดเดี่ยว ท่องเที่ยวไปในป่ากว้าง มีความอดทนเป็นเลิศ ไม่กลัวต่อความทุกข์ยากลำบาก ท่านบรรลุธรรมขั้นสูงสุด เมื่อปีพุทธศักราช 2487 อายุ 43 ปี พรรษาที่ 20 ที่ถ้ำบ้านหนองยวน ประเทศพม่า ท่านเกิดเมื่อวันพุธที่ 12 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2444 ณ บ้านโคกมน ตำบลผาน้อย อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลย เป็นบุตรของนายมอ และนางพิลาแก้วสุวรรณ บวชสามเณรเมื่ออายุ 19 ปี ณ วัดบ้านนาแจ ตำบลบ้านนากลาง อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู อุปสมบทเมื่ออายุ 23 ปี ในวันที่ 21 มีนาคม พุทธศักราช 2467 ณ วัดศรีธรรมาราม อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร โดยมีพระครูวิจิตรวิโสธนาจารย์เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์แดงเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ท่านละสังขาร เข้าสู่แดนอนุปาทิเสสนิพพาน ในวันที่ 8 มกราคม พุทธศักราช 2538 สิริอายุได้ 93 ปี 11 เดือน 27 วัน 70 พรรษา